สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นการสาธิตใส่ขาจับกันสะบัด Revolution DAX 125 นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกจะเป็นสำหรับโช้ค Öhlins นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของ Hyper Pro โดยในรุ่น Hyper Pro นะครับ ก็จะมีตัว ยึดกระบอกโช้คแถมเข้าไปให้ด้วยนะครับ ต่างกันที่ Öhlins นะครับที่จะไม่มีให้ เพราะว่า Öhlins เขาจะมีแถมในชุดเขาอยู่แล้ว อันดับแรกนะครับ ให้มาดูที่อุปกรณ์ที่แถมให้นะครับ ก็จะมีตามนี้เลย นะครับคลายน็อตเดิมออกมาก่อน แล้วก็ขันน็อต M6 ตัวยาวขันเข้าไปตรงนี้นะครับครับแล้วในกรณีที่ลูกค้าเปลี่ยนเป็นสายน้ำมันเบรกแต่งนะครับ ถอดตัวนี้ออกนะฮะแนะนำให้ใส่อะแดปเตอร์ที่แถมตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ มันจะได้ เป็นจุดยึดให้กับตัวกันสะบัดได้ครับ ครับ หลังจากที่เราขันน็อตเข้ามานะครับ ก็ให้เราขันเข้ามาให้สุดเลยนะครับน็อตมันก็จะโผล่มาประมาณนี้ครับให้สังเกตว่ามันจะมีความยาวของน็อตโผล่มาอยู่ หลังจากนั้นให้เรานำตัวขายึดเนี่ยครับ สวมเข้าไปเลย ให้ระวังเรื่องสายไฟด้วยนะครับ ให้เราเอาแหวนรองน็อตสวมเข้าไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ตัวเมียนะครับการคลายหมุนมือเข้าไปก่อนนะครับ ให้มันยังพอให้ตัวได้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่น็อตอีกตัวนึงให้มันอยู่ลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมายึด ตรงนี้กัน ก็ให้ทำการเอาน็อต M6 ตัวสั้น สวมแหวนนะครับ ปึ๊บให้มีลักษณะประมาณนี้ ก็ร้อยเข้าไปเลย รูที่อยู่ตรงนี้นะครับขันมือเข้าไปก่อนก็ได้ครับ หมุนมือเข้าไปก่อนนะครับ ค่อยใช้ประแจหกเหลี่ยม ขัน ย้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งให้มันแน่น ครับแล้วก็ให้ใส่หูยึดกระบอกโช้คด้วยนะครับ โดยการที่เราต้องแกะน็อตเดิมออกแล้วเราก็ใช้น็อตตัวที่แถมนะครับ ใส่เข้าไปแทนที่ขันให้มันพอให้ตัวได้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแน่นมาก อันนี้ครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งเมาส์ยึดกระบอกโช้คนะครับจะมีลักษณะนี้ครับ อันนี้จะเป็นของรุ่น Hyper Pro นะครับที่แถมไปให้ในชุด ต่างกับรุ่น Öhlins นะครับ ตรงที่รุ่น Öhlins จะไม่ได้มีแถมตัวนี้ไปให้ วิธีการติดตั้งก็คือให้เอาน็อต M8 ร้อยเข้าไป หันโลโก้ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เรานำ O-ring ที่แถมไปให้ในชุดนะครับ ร้อยลงไป แล้วก็ทำการตั้งเข้าไปตรงรูตรงนี้นะครับ ขันหลวมๆเข้าไปก่อน ให้เขาให้ตัวได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาขันตึงทีหลัง ลักษณะประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งตัวกระบอกโช้คกันสะบัดแล้ววิธีใส่ก็คือสวมไปอย่างนี้ก่อน คลายน็อตด้วยนะครับ สองตัว สวมให้เขาได้อยู่ระยะกลางประมาณนี้นะฮะปรับให้ได้ระยะกลางก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปรับแต่งทีหลังเอา โอเคนะครับ หลังจากเราได้ระยะกลางของเราเรียบร้อยแล้ว เราลองขันน็อตให้มันตึงๆสักนิดนึงดูก่อนครับ ต่อไปก็เป็นการยึดขากันสะบัดนะครับ เข้ากับตัวยึดที่ติดกับแผงคอล่างนะครับร้อยน็อตลงไปนะครับน็อตตัวเมีย M8 ตัวสั้น ร้อยลงไป แล้วก็ให้เอา โอลิง ร้อยเข้าไป หลังจากนั้นครับ ก็ค่อย ยึดเข้าไปตรงบริเวณนี้นะครับ ขันมือเข้าไปก่อนเหมือนเดิมหลวมๆเดี๋ยวค่อยมายึดทีหลัง ครับหลังจากที่ได้อย่างนี้แล้วนะครับให้ลูกค้าจัดได้เต็มที่เลยครับลูกค้าจะปรับให้โช้คอยู่ท่าไหน นะครับขันน็อตให้ตึงให้หมดนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่าอันไหนหลวมๆก็ขันให้ตึงให้หมด อันดับแรกเนี่ยก่อนจะขันตึงทั้งหมดเนี่ยให้ขันตัวนี้กับตัวนี้ให้ตึงก่อนแล้วลองขยับแผงคอดูนะครับว่า ตัวโช้คกันสะบัดเนี่ยมันมีการชนเกิดขึ้นไหมถ้ามีก็ให้ขยับตัวนี้ครับใหม่ ลองขยับใหม่ดูนะครับโอเคมาดูกัน นี่นะครับ นี่ขวาสุดนะครับ ซ้ายสุด นี่นะครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผม